เรามาทำความรู้จักกับตัวละครในเรื่องคืนนี้ผมนอนไม่หลับ Hard Night
สุรวุฑ ไหมกันครับรับบทเป็นอ้นครับอ้นก็เป็นคนสนุกสนานแล้วก็รักแฟนครับตอนสมัยวัยรุ่นเนี่ยเขาก็เขียนการ์ตูนขึ้นมาเรื่องหนึ่งแล้วมันประสบความสำเร็จมากมีคนติดตามอ่านเยอะมากแต่ว่าพออายุมากเข้าอ่ะก็ไม่ได้รับความนิยมเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยครับ อ้นไม่มีผลงานดังๆออกมาอีกเลย จีจะยังชอบอ้นอยู่ไหม สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนกันก็คือรักแฟนรักครอบครัวแล้วก็ทุ่มเทให้กับแฟนเนาะ
นภัสรัญชน์ มิตรธีรโรจน์เล่นบทจิระค่อนข้างจะเป็นคนเนียบในเรื่องของรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นอยู่จิระไม่เหมือนผมเลยอยู่บ้านปกติผมเป็นคนแต่งตัวง่ายๆเนาะแต่ว่าจิระไม่ใช่ต่อให้คุณสบายคุณก็ยังต้องแฟชั่นในความเนียบของเขาก็มีความสบาย
จี บอกมาเร็วๆเลย
ลิฟท์สุพจน์เจริญนะครับรับบทเป็นไทยมีความฝันตอนเด็กๆว่าอยากจะเป็นนักร้องเวลาไปประกวดที่ไหนก็ได้ที่หนึ่งมาตลอดอะไรอย่างนี้แต่พอโตมาปุ๊บเนี่ยกลายไปเป็นโปรดิวเซอร์แต่งเพลงแทนไม่มีความเหมือนกันเลยความฝันก็เป็นอีกแบบนึงมันก็เลยรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่มันมีอะไรให้เราให้เราเล่นดี
กกกรเบญจาธิกูลค่ะรับบทเป็นชนตัวชนน่ะเขาจะเป็น character คือเปลี่ยนแปลงตัวเองไปละดูแลตัวเองให้มีความสวยงามจะเป็นผู้หญิงถ้าเหมือนก็คือเรื่องของความสวยงามแหละเราก็เป็นคนรักสวยรักงามแต่ในตัวชนน่ะเขาจะมีความสวยเท่เพราะในความสวยเท่ของเขาอ่ะเขามีอาชีพเป็นช่างสักและแฟนของชนเนี่ยเป็นผู้หญิง
ลูกหว้าพิจิกานะคะรับบทเป็นนิดหน่อยค่ะนิดหน่อยก็มีคู่รักนะคะที่เป็น lgbtq แต่ว่าคู่ของเราเป็นข้ามเพศมันก็เลยเป็นตัวละครที่เขามีวิสัยทัศน์มี vision ที่เปิดกว้างแล้วก็เข้าใจโลกมากๆ
ก็บอกแล้วว่าให้จดทะเบียนจะได้ไปแบบคู่สมรส
พรุ่งนี้จดเลย
อุ้ย
อุ้ยยินดีล่วงหน้าเลย
เป็นพยานนะคะเป็นพยาน
นิดหน่อยเขาจะยังอ่อนโยนน่ารักเราก็จะไม่ได้มีความกุ๊กกิ๊กที่ใกล้กับนิดหน่อยก็มีความต้องหา character ต้องจูนกันเหมือนกัน
ศุกลภัทร ศรีบุบผานะครับชื่อเล่นชื่ออาชีครับรับบทเป็นกิตครับก็เป็นคนสดใสครับแล้วก็เป็นคนร่าเริงมากทุกครั้งที่ได้อยู่กับเพื่อนก็จะเป็นตัวเองเหมือนตรงที่สดใสแล้วกันครับเพราะว่าตัวชีเองชีก็เป็นคนชิลๆแล้วก็สดใสเหมือนกับกิตครับ
เป็นผู้ชายดีๆไม่ชอบหรือไง หัดไปเตะบอลกับเพื่อนผู้ชายเขาซะบ้าง จะได้ไม่ทำอะไรแบบวิตถารแบบเนี้ย
คิดว่าปัญหานอนไม่หลับของกิจคือโดนบูลลี่โดยเพื่อนๆรอบตัวคุณครูพ่อแม่ที่ไม่ยอมรับทำให้เขาคิดก่อนนอนตลอดเวลาว่าจะแก้ไขเรื่องพวกนี้ยังไง
ครับก็อยากให้แฟนๆติดตามคืนนี้ผมนอนไม่หลับ
เรื่องราวการนอนไม่หลับมันนำไปสู่เรื่องราวต่างๆ
แสดงถึงความหลากหลายความสัมพันธ์ระหว่างคนรักไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคู่ชายจริงหญิงแท้ให้การยอมรับในความหลากหลายทางเพศมากขึ้น
ในแต่ละมุมมองที่อยากให้คุณติดตาม
สนุกแล้วก็ได้ประโยชน์แน่นอนครับ